คือกลุ่มผู้นิยมความรุนแรงก็ถูกสร้างขึ้นมาถูกบิดเบือนถูกบ่มเพาะมาให้อยู่ในความนิยมความรุนแรง นะครับ แล้วก็เป็นผู้กระทำทั้งที่เรากระทำต่อ พี่น้องประชาชนเราทั้งที่เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไปไม่ได้มีความขัดแย้งกันกับพี่น้องประชาชนเหล่านั้นแต่ถูกการบ่มเพาะ ถูกการปลูกฝังมานะครับก็ขอให้คิดที่ว่า ทำไมถึงต้องต้องมาก่อเหตุ เราการปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็ขอให้รับรู้ข้อเท็จจริงในพื้นที่ว่า หลายๆอย่างเนี่ยที่กระบวนการเขาเรียกร้องเนี่ย ไม่ว่าการปกครองที่มีอำนาจกระจายอำนาจอะไรต่างๆ เรื่องสิทธิต่างๆเนี่ยก็ได้รับเกือบทั้งหมดแล้ว เราอย่าเอาเรื่องในอดีตของของคนบางคนเนี่ย ในการสูญเสียประโยชน์และการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเรื่องอำนาจหรือผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยแล้วมาปลูกฝังกลุ่มคนรุ่นปัจจุบัน
ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทไพศาลหนูสางแม่ทัพภาคที่สี่และในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นความรุนแรงในห้วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่คนร้ายลอบยิงสามเณรขณะเดินทางเพื่อไปบิณฑบาตในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาจนมรณภาพโดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้ชี้แจงถึงเหตุการณ์ความรุนแรงไล่มาตั้งแต่กรณีลอบยิงผู้นำศาสนาในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนายอับดุลรอนิงลาเตะอายุ หกสิบ ปีซึ่งมีกลุ่มขบวนการฝ่ายตรงข้ามพยายามบิดเบือนข้อมูลให้เข้าใจว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐนั้นแม่ทัพภาคสี่ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดที่นำไปสู่การละเมิดกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนสำหรับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน หกแปด นั้นแม่ทัพภาคสี่บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ทุกเหตุการณ์จะมีความเชื่อมโยงกันเนื่องจากพฤติกรรมของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในแต่ละกรณีล้วนมีเป้าหมายไปยังพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นกรณีลอบยิงอุสตาดเหตุระเบิดบริเวณสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนหรือการลอบยิงสามเณรระหว่างเดินทางออกไปบิณฑบาตซึ่งล้วนแสดงให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างความหวาดกลัวและทำลายความสันติสุขของสังคมในวงกว้างส่วนเหตุการณ์ลอบยิงสามเณรที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแม่ทัพภาคสี่ชี้ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ที่มีการวางแผนอย่างเร่งด่วนจากกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งพุ่งเป้าไปที่กลุ่มเปราะบางหากไม่มีการวางแผนล่วงหน้าก็จะไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางของกลุ่มเป้าหมายสำหรับมาตรการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แม่ทัพภาคสี่เปิดเผยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงใช้แนวคิดสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตนเองเป็นหลักในการเคลื่อนไหว โดยมีเงื่อนไขสำคัญ สี่ ประการคือสภาพอาณานิคม ความขัดแย้งด้วยอาวุธ การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรงและกว้างขวาง รวมถึงการแสดงอัตลักษณ์ของกลุ่ม ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกนำมาใช้เป็นเหตุผลในการสร้างความชอบธรรมต่อการกระทำของตน ดังนั้นสถานการณ์ในขณะนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของฝ่ายตรงข้าม ในการยกระดับการก่อเหตุ เพื่อสร้างแรงกดดันและบ่อนทำลายความสันติสุขในพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนเข้าใจถึงกลไกของขบวนการดังกล่าว และร่วมมือกับภาครัฐในการเฝ้าระวัง และปกป้องชุมชนของตนเองอย่างใกล้ชิด ในส่วนของกระแสที่มองว่าเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้น อาจมีจุดประสงค์เพื่อกดดันรัฐบาล ให้จัดตั้งคณะเจรจาสันติสุขนั้น แม่ทัพยืนยันว่าการแต่งตั้งคณะเจรจาไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในพื้นที่โดยตรง แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง มีแนวโน้มจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมา เพื่อหวังในการต่อรอง หรือแสดงอิทธิพลต่อกระบวนการพูดคุย อย่างไรก็ตามการพูดคุยสันติสุข ควรเป็นไปตามกระบวนการอย่างสงบ และจะต้องไม่มีเหตุความรุนแรงในพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงไม่ควรใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ หรือกลุ่มเปราะบาง เป็นเครื่องต่อรองในการเจรจา เพราะสิ่งเหล่านี้จะยิ่งบั่นทอนความไว้วางใจ และขัดขวางโอกาสในการสร้างสันติสุขอย่างแท้จริง ด้านมาตรการตอบโต้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้จัดประชุมเพื่อยกระดับการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ โดยให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเช่น ครู พระ ผู้นำศาสนาและชุมชนไทยพุทธ พร้อมจัดตั้งศูนย์บังคับการทางยุทธวิธีในพื้นที่เสี่ยงต่างๆ เช่น พื้นที่รอยต่ออำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา กับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี อำเภอแว้ง และอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมสถานการณ์ และดูแลความปลอดภัยของประชาชน
คือมาตรการในวันนี้นะผมเองก็เรียกประชุมหน่วยในพื้นที่ตั้งแต่สกจังหวัดและสกประจำพื้นที่ เพื่อให้รับทราบถึงสถานการณ์ในพื้นที่ แล้วก็ย้ำมาตรการในการรักษาความปลอดภัย เป้าหมายอ่อนแอไม่ว่าเป็นเป็นครู พระ ชุมชนแต่พุทธ แล้วก็กลุ่มเปราะบางต่างๆในการรักษาความปลอดภัยสูงสุดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่ดำเนินการก็คือว่า ในหน้าที่หลักนะครับเหตุเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเกิดความผิดพลาดเป็นช่องว่างให้ฝ่ายข้ามก่อเหตุได้ ทั้งการลอบยิงอดีตอุตตาที่โกลกเหตุการณ์ระเบิดที่โคกเคียนหรือแม้แต่เหตุการณ์ ยิงแต่พุทธที่แหวง เหตุ ยิงสามเณรต่างๆเนี่ย นะก็เพิ่มมาตรการในการเรื่องของผมสั่งการให้จัดตั้งที่บังคับการทางวิธี ในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยกับสงขลาซึ่ง ซึ่งกลุ่มก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวพื้นที่รอยต่อของอำเภอสะบ้าย้อยสงขลากับอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีได้มอบหมายให้ให้ทางกองในการรักษาความมั่นคงสีหน้าจะตั้งที่บัญชาการทางยุทธีโดยผมมอบให้กับพลตรีวเดชเดชรักษา ซึ่งเป็นรองหัวหน้าภาคสี่เนี่ยไปควบคุมการปฏิบัติในการติดตามบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่นะครับนั่นคือพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยและอำเภอโคกโพปัตตานีนะครับในส่วนของเกิดเหตุในที่อำเภอแว้งนะครับได้สั่งการให้ พลตรีณรงค์ตันติธิพรปปจกนวัฒน์ ไปจัดตั้งทกยุทธีในการติดตามเหตุในพื้นที่ อำเภอแว้งครับในการลอบยิงพี่น้องไทยพุทธนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอไสโกลกนะครับแล้วก็พื้นที่ระเบิดในพื้นที่อำเภอโคกเคียงต่างซึ่งเป็นที่รับผิดชอบของชกนยทรนะครับผมก็สั่งการปวชนยทรเนี่ยไปตั้งทกยุทธีในการติดตามบังคับใช้กฎหมายซึ่งการตั้งทกยวเนี่ยก็คือ มีมาตรการสูงสุดในการทำงานร่วมกันไม่ว่าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจฝ่ายทหารและพี่น้องประชาชนที่ในการติดตามผู้ก่อเหตุรุนแรง ผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกคดี หลังจาก เจ้าที่รัฐเนี่ย ได้รวบรวมหลักฐานแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วทุกคดีเกือบทุกคดีนะครับไม่ว่าติดตามผู้ก่อเหตุรุนแรงได้อาจจะใช้เวลาพอสมควรเพราะที่ผ่านมาทุกคดีมีความคืบหน้าทั้งหมดอันนี้ผมก็กำชับว่าต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนการปฏิบัติงานในขณะนี้เจ้าหน้าที่รัฐกำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวนในคดีต่างๆโดยรวบรวมพยานหลักฐานและบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ถูกหล่อหลอมจากการปลูกฝังแนวคิดสุดโต่งซึ่งทำลายความสันติสุขในพื้นที่และความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ทั้งนี้แม่ทัพภาคสี่ขอให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงทบทวนพฤติกรรมว่ามีสิ่งไหนอีกที่ยังไม่ได้รับในฐานะพลเมืองของไทยและไม่อยากให้เอาเรื่องราวในอดีตมาทำลายปัจจุบันอยากให้ทุกคนหันหน้ามาคุยกัน
คือคือผมอย่างนี้ผมเข้าใจพี่น้องประชาชนนะว่า คือกลุ่มผู้นิยมความรุนแรงก็ถูกสร้างขึ้นมาถูกบิดเบือนถูกบ่มเพาะมาให้อยู่ในความนิยมความรุนแรง นะครับ แล้วก็เป็นผู้กระทำทั้งที่เรากระทำต่อ พี่น้องประชาชนเราทั้งที่เราไม่รู้จักกันด้วยซ้ำไปไม่ได้มีความขัดแย้งกันกับพี่น้องประชาชนเหล่านั้นแต่ถูกการบ่มเพาะ ถูกการปลูกฝังมานะครับก็ขอให้คิดที่ว่า ทำไมถึงต้องต้องมาก่อเหตุ เราการปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาก็ขอให้รับรู้ข้อเท็จจริงในพื้นที่ว่า หลายๆอย่างเนี่ยที่กระบวนการเขาเรียกร้องเนี่ย ไม่ว่าการปกครองที่มีอำนาจกระจายอำนาจอะไรต่างๆ เรื่องสิทธิต่างๆเนี่ยก็ได้รับเกือบทั้งหมดแล้ว เราอย่าเอาเรื่องในอดีตของของคนบางคนเนี่ย ในการสูญเสียประโยชน์และการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเรื่องอำนาจหรือผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยแล้วมาปลูกฝังกลุ่มคนรุ่นปัจจุบันที่ผมกล่าวเมื่อกี้ว่าตั้งแต่คนรุ่นเก่าแล้วแล้วก็รุ่นใหม่พยายามจะ จะพยายามจะ สร้างคนรุ่นใหม่มาแล้วก็ให้เห็นความรุนแรงต่างเลยแล้วก็มีความผิดต้องหลบหนีอะไรต่างๆพวกนี้ ก็อยากให้เห็นว่าถ้าเรามีความผิดแล้วเราต้องหลบหนี แล้วก็ทำไมเราไม่มาร่วมกันแก้ปัญหา และกลุ่มกระบวนการเองต่างๆเหล่านั้นซึ่งอาจจะมีกลุ่มหลักคือกลุ่ม บี อาร์ เอ็น หรือกลุ่มอื่นด้วยที่อยากมีส่วนร่วมต่างๆเนี่ย ก็ลองย้อนทุกท่านลองย้อนกลับไปที่ว่าสิ่งที่พวกท่านต้องการในอดีตเนี่ย มีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่ท่านไม่ได้ยังไม่ได้รับ แล้วก็ถามว่าในอดีตเนี่ยเราอย่าเอา ความ การเสียอำนาจของคนในรุ่นบรรพบุรุษ แล้วก็รวมกันต่อสู้ในอดีตที่ผ่านมามาเป็น มาเป็นแนวทางการต่อสู้ในปัจจุบันอยากให้เห็นว่าปัจจุบันเองเราได้รับอะไรทุกอย่างแล้วอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันดูแลในคนในพื้นที่เรา ให้มีความอยู่ดีกินดี มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นต่างๆเรื่องนี้รัฐบาลต่างๆก็พยายามทำอย่างเต็มที่ แต่ทำไมว่าที่ผ่านมาเนี่ย พี่น้องประชาชนเรายังไม่ได้รับการพัฒนาทั้งด้านการศึกษาเรื่องการมีงานทำ อะไรที่เป็นตัวถ่วง การก่อรุนแรงที่การก่อรุนแรงแบบที่ใช่หรือไม่ที่ทำให้งานพัฒนาเรายังเข้าไม่ถึงไม่อย่างไม่เต็มที่นะครับ